รักอย่างไรให้ปลอดภัย เมื่อพูดถึงความรัก แน่นอนว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ งดงาม เป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีความสุข แต่เราก็จะเห็นข่าวบ่อยครั้ง ว่าความรักเนี่ย ทำให้ เกิดหายนะมากแค่ไหน เห็นข่าวคู่รักที่สาดน้ำกรดใส่กัน คู่รักที่ยิงกัน ฆ่ากันตาย ทำร้ายกันอย่างทารุณ อำมหิตโหดเหี้ยมทั้งหลายเนี่ย เหล่านี้มันก็มีผลมาจากความรัก แต่มันเป็นความรักแบบไหน วันนี้ก็จะได้มาเสนอว่าความรักแบบไหนที่ปลอดภัย กับความรักแบบไหนที่ไม่ปลอดภัย อย่างแรกก็จะพูดถึงพื้นฐานของความรัก ว่าความรักเนี่ยมันมี พื้นฐานกำเนิดมาจากอะไรบ้าง หนึ่งก็คือความรักที่มีพื้นฐานมาจากตัณหาจากราคะ ความรักที่เกิดจากความกำหนัด ความอยาก ความรักเหล่านี้ก็จะมีเครื่องกระตุ้นก็คือ รูปร่างหน้าตาภายนอก ความสวย ความหล่อ ความงาม ทางภายนอก ทางผิวพรรณ ทางหน้าตาพวกนี้ ก็ทำให้เกิดความกำหนัด ความอยาก อย่างที่สองก็คือความรักที่เกิดจากความเมตตา เมตตาในที่นี้ก็เป็นเมตตาที่ปราศจากราคะ ปราศจากตัณหา เป็นความรักที่ปรารถนาให้มีความสุข ปรารถนาให้เขามีความสุข ไม่มีความทุกข์ นี่ก็เป็นพื้นฐานของความรักสองแบบ ความรักแบบเมตตาก็จะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คือมีใจปรารถนาให้เขามีความสุขแค่นั้น แล้วรักอย่างไหนคือรักไม่ปลอดภัย รักที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย ก็จะจำแนกออกเป็นสามประเภท หนึ่งคือรักแบบยึดติด หลายท่านก็คงจะเคยเห็น ว่าจะมีประเภทคน ก็จะมีคนประเภทที่รักอะไรแล้วก็ต้อง ยึดติดว่า คนคนนั้นจะต้องเป็นของเราคนเดียวเท่านั้น จะต้องเป็นของกูคนเดียวเท่านั้น ถ้าวันใดที่ไม่เป็นของกูไปเป็นของคนอื่น ก็ ต้องตายหรือว่าต้องมีอันเป็นไป อย่างนี้จะเจอเยอะมาก รักแบบชนิดที่ว่า ถ้ากูไม่ได้ คนอื่นจะต้องไม่ได้ อันนี้เป็นรักที่อันตราย อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองคือรักที่ฉาบฉวยผลประโยชน์ เราก็จะเห็นข่าวว่า บางคนรักกันเนี่ยไม่ได้รักมาจากความจริงใจ ไม่ได้รักกันจากคุณงามความดี ไม่ได้รักกันจากการที่ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา หวังผลประโยชน์ หวัง มรดก หวังเงินทอง หวังทรัพย์สิน พอไม่ได้ ดั่งใจตน ไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ได้ทรัพย์สินมรดกอะไรตามที่ตัวเองต้องการ ก็จะจบลงด้วยการทำร้ายกัน ฆ่ากัน อันนี้ก็เป็นความรักที่เป็นอันตรายลำดับที่2ความรักที่เป็นอันตรายลำดับที่3ก็คือความรักแบบมอมเมา มันจะมีคนประเภทที่รักแบบโงหัวไม่ขึ้น รักแบบหลงไหล นะ ใช้ให้ไปทำอะไรก็ทำ ถ้าเป็น สามีรักภรรยาแบบหลงไหล ภรรยาชักนำให้ทำอะไรก็ทำ ภรรยาพูดอะไรก็เชื่อ ถ้าเป็นภรรยารักสามีแบบหลงไหล สามีสั่งอะไรก็ทำ เชื่อ แล้วก็จะเห็นได้ อย่าง สามีสั่งภรรยาให้ไปฆ่าคนนั้น ไปทำร้ายคนนี้ ภรรยาสั่งสามีให้ไปทำในสิ่งที่ผิดๆ ไปฆ่าคนอื่น อย่างเงี้ย ก็จะมีเป็นต้น อันนี้ก็เป็น ความรักที่เป็นอันตราย อันดับที่3 แล้วความรักที่ปลอดภัยเป็นอย่างไร ก็จะตรงกันข้ามกัน ความรักที่ปลอดภัยก็คือความรักที่ เป็นความรักที่เกิดจากเมตตา 2ก็คือเป็นความรักที่ไม่ยึดติด มีความเข้าใจสัจธรรม ความเป็นจริงว่า ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้มีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไป มีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ถึงตั้งอยู่ได้ก็ตั้งอยู่ได้ไม่นาน คนรักของเราก็เช่นเดียวกัน เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครคนใดคนหนึ่งอยู่กับเราไป ได้ตลอดชีวิต เราไม่สามารถที่จะบังคับ ใครในโลกนี้ ให้มีจิตใจที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเราได้ ขณะตัวเราเองเรายังไม่สามารถที่จะบังคับใจไม่ให้เปลี่ยนแปลงได้เลย วันนี้เรารู้สึกอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้อาจจะรู้สึกอย่างหนึ่ง หรือไม่ วันนี้ขณะนี้เรารู้สึกอย่างหนึ่ง อีก5นาทีหรืออีกวินาทีผ่านไป ความรู้สึกเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ เนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยง ความตั้งอยู่ไม่ได้ ความบังคับบัญชาไม่ได้ อนัตตา ความบังคับบัญชาไม่ได้ มันไม่มีอะไรสามารถบังคับบัญชาได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย มันไม่มีอะไรเป็นตัวตน ถ้ามันมีตัวตนจริงมันต้องบังคับบัญชาได้ ถ้ามันมีสิ่งที่เป็นของเราจริง เราต้องบังคับบัญชาได้ แต่นี่มันไม่ใช่ของเรา มันบังคับบัญชาไม่ได้ ความรักที่จะปลอดภัยเนี่ยมันก็ต้องเป็นความรักที่ มีเมตตา แล้วก็ความรักที่ไม่ยึดติด ต่อไปก็คือความรักที่ไม่ได้หวังผลฉาบฉวย หวังฉาบฉวยผลประโยชน์ หวังมรดก หวังเงินทอง หวังทรัพย์สิน อันนี้ก็คือความรักลำดับที่3 ความรักที่ปลอดภัย ความรักที่4ก็คือความรักที่ไม่มอมเมา ความรักที่พูดง่ายๆก็คือความรักที่ ไม่ทำให้เราโง่ ความรักที่ต้องทำให้เรานั้นมีสติ มีปัญญา ความรักที่รักแล้วสามารถชักนำไปในทางที่ถูกที่ควรได้ สรุปก็คือความรัก ที่ปลอดภัยนั้นมีอยู่4แบบ 1 รักแบบ เมตตา 2 รักที่ไม่ยึดติด 3 รักที่ไม่ฉาบฉวยผลประโยชน์ 4 รักที่ไม่มอมเมาเจริญพร